พี่ใจดีประทะพี่ใจร้าย พี่ใจดีเล่นดาบพิฆาตอสูร
เอ้านี่ใบหยกอ่ะอันนี้ดาบ
ว้าว ขอบคุณค่ะพี่
มาเอาไปเล่นด้วยกันนะ
นี่แน่
นี่
นี่แน่
เฮ้ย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 
เฮ้ยสนุกจังเลยอะ
เย้เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเย้เฮ้ยเออ
พี่ใจร้ายเล่นดาบพิฆาตอสูร
รับดาบ
เฮ้ย
ชักดาบออกแล้วมาสู้กัน
เฮ้ย
เฮ้ยจะไปไหน
เฮ้ย เฮ้ยไม่เล่นกับพี่ซอสแล้ว
คิดว่าจะรอดคมดาบไปได้เหรอ
พี่ใจดีเวลาเล่าเรื่องผี
ใบหยกวันนี้ พี่จะมาเล่าเรื่องผีฮาโลวีนให้ฟังมันจะเป็นตัวที่หน้ากากตาสีดำๆมันชอบมาวันฮาโลวีนถือหอกสีแดงน่ากลัว
เฮ้ยไม่เอาอ่ะน่ากลัว
เอาเอองั้นเดี๋ยวพี่ไม่เล่าละ
ขอบคุณค่ะพี่
พี่ใจร้ายเวลาเล่าเรื่องผี
ปิ่นมุก พี่จะมาเล่าเรื่องผีให้ฟัง เรื่องผีฮาโลวีน
เฮ้ย
หน้ากากสีขาวตาสีดำมีหอกสีแดงมันจะมาเฉพาะวันฮาโลวีน
เฮ้ยไม่เอาค่ะพี่ซอสหนูกลัวอย่าเล่าเลย
งั้นไม่เล่าก็ได้
ฮ่าดีจังพี่ซอสไม่เล่าเรื่องผีต่อให้ฟังน่ะ
พี่ใจดีเวลามารับกลับบ้าน
ใบหยกพี่มารับแล้ว
ค่ะพี่อ้น
คาดเข็มขัดหน่อยนะน้องนะจะได้ปลอดภัยนะ
ค่ะพี่อ้น
พี่ใจร้ายเวลามารับกลับบ้าน
อ้าวพี่ซอสรถเป็นอะไรอ่ะ
สงสัยหัวเทียนบอด
แบบนี้เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
งั้นหนูเข็นนะเดี๋ยวพี่จะประคองรถเอง เร็วๆหน่อยสิ ดันให้มันเร็วๆหน่อยสิเมื่อไหร่จะถึงบ้านเนี่ย